กิจกรรมภาษาไทยวันละคำมาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอคำว่า ถล่ม ถล่ม สะกด ถออาถะหอลอโอมอหลม ไม้เอกหล่ม อ่านว่า ถล่ม ถล่ม เป็นคำกริยา หมายถึง ยุบ หรือทำให้ยุบทลายลง เช่น แผ่นดินถล่ม ทำให้พังทลาย หรือล่มจม เช่น ถล่มด้วยปืนใหญ่ ตัวอย่างการแต่งประโยค มีเหตุดินถล่มที่ภาคเหนือหลังฝนตกหนัก กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ